นี่นาย
ทั้งสองคนยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยสินะ งั้น ขอแนะนำให้รู้จักเลยก็แล้วกัน เอสอันดับหนึ่งม้ามืดไฟแรง จากการออดิชั่นที่ผ่านมา เขาจะมาอยู่ unit เดียวกับนายล่ะ ความสามารถของเขาเป็นเลิศทุกด้าน ไม่ว่าจะงานด้านไหน เขาก็ทำได้หมดเลย ร้องเพลงก็เพราะ เต้นก็เก่ง เล่นดนตรีก็ได้ เพราะอย่างนั้น สนิทกันเข้าไว้นะ ทั้งสองคนแนะนำตัวกันหน่อยสิ
สวัสดี เราชื่อลอ เพิ่งจะมาที่ Blessing เป็นวันแรก จะมาเป็นไอดอลฝึกหัดหน้าใหม่ที่นี่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยกันแล้วกันนะ เราชื่อว่าลอ ยินดีที่ได้รู้จัก เจ้าหมอนี่คิดว่าตัวเองเป็นใครกันฮะ คิดว่าหล่อมาจากไหนไม่ทราบ คนอื่นเขาเริ่มทักทายดีๆ ตามมารยาทก็ควรเริ่มตอบจากวันนี้ก่อนไหมอะ
อ๋อช่วยไม่ได้ ก็คนมันหล่อ เอาไว้หล่อเท่ได้ถึงครึ่งของฉันเมื่อไหร่ ถึงตอนนั้นฉันจะยอมรับนาย เป็นเพื่อน unit เดียวกันก็ได้ พยายามเข้านะพ่อเด็กใหม่
โอ้โห มาวันแรกก็ทักทายกันงี้เลยเหรอ?